I would like to i n t r o d u c e my s e l f My name is k e Man t Mani Pimuntip. I work at c h o n b o t Non Formal Education. Position d i s t r i c Teacher. t I work in Wangsang Sub District, Wangsang Sub District, c h o n b o t Non Formal Education about 22 kilometers. There are 12 v i l l a g e s In total, every village. นอตทูเบดมีประชากร6,000คนส่วนใหญ่อาชีพเป็นเกษตรกรแสงสว่างระบบดิจิตอลการศึกษาแบบไม่เป็นทางการการเรียนรู้กิจกรรมในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนอกจากนี้สถานที่สำหรับเรียนรู้และการเดินทางในพื้นที่ต้องวางแผน แคนเรคคอมเมนด์เฟิร์สเพจเอลเลคคอมเมนด์เลอร์นิ่งเซ็นเตอร์ sufficiency เอคอนโนมีเลอร์นิ่งเซ็นเตอร์ at บ้านวังแสงเซคเกิลเพจเท้าเวล์ and attention วัดป่าภูหันวันพล thank you